ชัดเจนเลข3
ชัดเจนเลยครับ
เด้อถามนี่
เอาคลิปกี่นาทีครับ
8ครับ
10
เอา8ก็พอ
โอ้
ตาที่ตัว
นี่ไหมครับ
ที่สว่าง
ว่าจะข่อยใส่แบนดำมาแม่นตัวไหนไหม
เปิดไฟ
เปิดไฟ
โอเคแล้วบ่
คือ
แต่สองคนอยู่ใส่ละมันมาเอาตี
บอกแล้ว เลขเชือก โอเค
สวัสดีครับโอปอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
เสี่ยโอปอนะครับผม
มาไก่นะพี่เนาะมาจากไหนครับ อีสานใต้
อีสานใต้ครับ
กาฬสินธุ์นู้มาหลายที่นะครับเนาะ ครับ
มาไกลแล้วก็มาเยอะ
มาตามเลขเชือกใช่ไหมครับนี่
ใช่ใช่
ครับ
ได้ยินข่าวเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้ไปตามค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ได้
อาจารย์บอกว่าเวลาเลขอาจารย์เข้าทำไมไม่ไปกัน เป็นเพราะอะไรทำไมไม่ไป อาจารย์อยากดัง อาจารย์ว่าอย่างนี้นะ
อาจารย์อยากดัง
ครับ เอาก่อนอื่นเลยให้ดูก่อนนะครับ
นี่คืออะไร
งวดที่แล้วนะครับ ผมให้ไล่ไปดูนะ ครับ
13
13นี่นะครับ ของท่าน แล้วก็ชุด3ตัวก็คือเข้า365นะครับ อันนี้เชือกนะครับผม นี่นะ
หยุดจึ๊ก
เห็นไหม
โอ้ยสัก
1331เนาะ
ครับผมก็
เดี๋ยวขอดูก่อน
แกส่งมาให้ผมดูอยู่ครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้สัมภาษณ์เพราะว่ามันหลุดบ่อยของแกนะแกก็เลย ไปเอาเชือกเส้นนี้มาใหม่ แถวบ้านแถวบ้านพี่อะไรนะนั่นน่ะ เมื่อกี้ที่เราสัมภาษณ์กันน่ะ ชายแดนน่ะ
อ๋อเขมรเหรอ
ใช่แกไปเอาเชือกที่นั่นมาครับ แล้วแกก็เลยเข้า365กับ13
ป๊าด
เข้า3ตัวเลยนะพี่เป็นผ้าขาวม้านะครับผม
ค่ะ
เป็นผ้าขาวม้าเขาตุยนะเขาอายุก็ประมาณสัก50นี่แหละครับผม เป็นผู้หญิง
ค่ะ
แกบอกว่าช่วงทำพิธีอ่ะมาเขย่ากุฏิเลยครับผม เดินบนหลังคากุฏิเลยนะแกทำตอนกลางคืน
ค่ะ
นะครับทำตอนกลางคืนแล้วเสียงขย่มกุฏิอย่างเงี้ยครับแกก็ไม่กลัวนะเพราะว่าแกชอบทางนี้ เพราะว่าอาจารย์แกก็เป็นคนบุรีรัมย์นะครับผม
แสดงว่าเจอผีขยมกุฏิเลยใช่ไหม
ใช่เขย่ากุฏิเลยนะครับ ถ้าใครมีเชือกเนี่ยทักหาแกได้ครับผมแกทำได้หมด แต่ว่าต้องยังไม่ทำพิธีมาก่อน อย่างเงี้ยครับ
ต้องมาทำครั้งแรกเลยเนาะ
ใหม่ๆสดๆ
ใหม่ๆสดๆเลย ยิ่งแกะออกมานี่ยิ่งชอบ
ชอบเฮี้ยน
ชอบเฮี้ยนๆเลยครับผม เดี๋ยวแกไปทำถึงที่เลยถึงบ้านเลยครับ
ถ้ามีใหม่ๆเฮี้ยนๆเนี่ยให้บอกเลย
ใช่ ครับ โอ้แต่ว่าตอนทำพิธีขนาดกลางวันนะที่ผมไปทำนะก็ยังหลอนอยู่นะ
เป็นยังไงอะ
มันมีกลิ่นมาเลยนะครับกลิ่นเหม็นตึ้ม เหม็นมาเลยครับผมเพราะว่าเชือกเส้นนี้แกดึงออกมาจากไหนะมันจะมีอยู่3ไหมีแต่เชือกทั้งนั้นเลยครับผมแกจะเอาเชือกเฉพาะเชือกที่แม่น
ได้กลิ่นเลย
ขอแค่3งวด ได้1งวดแล้วเหลืออีก2นี่นะครับ
อ๋อเชือกเดียวนี่จะขอ3 งวด
ขอ3งวดขอไม่เยอะขอแค่ครั้งเดียว ถูกคือถูกผิดคือผิดไปเลยอย่างเงี้ยครับไม่ขอพร่ำเพรื่อทุกครั้งแกเส้นหนึ่งแกจะเอา5รอบ10รอบอะไรอย่างเงี้ยแกว่า มันได้บ่อยๆแล้วมันไม่เข้าอย่างเงี้ยครับผม
เอาแค่3พอ
ใช่ถูกจนเขาถวายรถให้แก
โอ้ถวายรถถูกเยอะเท่าไหร่นี่
ใช่ ใช่ ฮะ
มันถูกเยอะไหม
ช่วงที่แกบูมๆแล้วก็ถูกเยอะนะครับถูกเป็นล้านเหมือนกันนะเขาถวายรถให้นะครับผมพอเลขไม่ถูกเขาก็มาเอารถคืน
<laughs> อ๋อทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน
เออ
แกก็เลยบอกว่าขอให้ปู่ให้ดังหน่อย ปู่อยากได้รถไปเวลาไป เข้าอุโบสถไปอะไรเงี้ยก็ให้คนขับรถพาไปเพราะมันอยู่ในป่า
จะได้มีพาหนะไปเนาะ
ครับ พอเลขเข้าได้รถ
อืม
พอเลขไม่เข้าก็เอารถคืน
อันนี้ก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่
เขาให้ยืมใช้ครับ
งวดที่ว่าจะให้ดังที่บอก FC นี่งวดนี้นี่ได้มาหรือยัง
ได้มาแล้วครับผมเพราะว่าผมไปทำพิธีกับท่านเลยแต่ว่าผมทำตอนกลางวันนะ ครับทำตอนกลางวันเลยเพราะว่าตอนช่วง สายๆแหละครับผมช่วงฝนตกพอดีเลยโอ้กลิ่นมาเลยนะพี่นะ
ค่ะ
เจอกับตัวเลยนะครับผมอยากพาทีมงานไปจังเลยครับ
อยากให้
แกบอกว่าแกอยากดังวันนี้นะ
เหรอโอ้ค่ะ
ครับ คงจะรู้จักนะปู่อะไรปู่คม
ปู่อะไรนะ
ปู่นิคม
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 ครับ เชือกผี
ฟังชื่อคุณเนาะพี่น้อง
เลขเชือก
คุณไหมครับ
คุ้น
เลขเชือกนะคะคง
เชือกผี
ค่ะ
<laughs> นี่แหละครับผม ตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับผมมี
มีตัวไหน
3 ตัวมีอยู่2หาง
ค่ะ
2ตัวมีอยู่2หางมีแค่นี้ครับ ตอนทำพิธี ถ้าเกิดเป็นบางอาจารย์เนาะบางอาจารย์ก็จะจับเทียนลนเอาตัวเลขใช่ไหมอันนี้วางเลยครับหมุนหมุนหมุนเองเลยหมุนเป็นตัวเลขเลยครับ
เขียนเลขเองเลย
เขียนเลขเองเลยครับผม แค่นั่งสวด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 เฉยๆก็นี่แหละครับท่านบอกว่าท่านอยากได้รถท่านอยากสร้างกุฏิท่านก็เลยกลับมาบอกอีก หลังจากที่หายไปนาน
ค่ะ
ก็เลยทำให้ลูกศิษย์ลูกหาเขาถูกกันทั้งวัดเลยนะพี่นะ
ค่ะ
งวดเมื่อกี้เนี่ย35365มันออก3ตัวโต๊ดใช่ไหมมันออก356ใช่ไหม
356ค่ะ
ของแกได้365
แต่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะทำได้3 ตัว
ครับแล้วก็ 13นี่นะครับผมถ่ายได้แค่13มา
แต่ว่า3ตัวไม่ได้ถ่าย
แกถ่ายให้ผมดูมันอยู่ในโทรศัพท์มันไม่ชัดเจนครับ
ค่ะ แสดงว่าเข้าทั้งบนและล่างเนาะโอปอเนาะ
เข้าทั้งบนและล่างครับผม อันนี้เป็นเชือกของปู่คมนะ อันนี้ผมก็มาพูดแทนแกนะครับ นี่แหละครับ ชัดเจนนะครับผม เอาพร้อมดูตัวเลขยังครับ
ปู่คม
พร้อมแล้วครับ
FC
พร้อมนะ
ดูตัวเลข
ปู่คมครับผม
งวดนี้
ครับ
ปู่
งวดนี้
คมนะคะ FC
นี่
นี่
มันบังหน้าครับ
เอาไม่เห็นหน้าโอปอเลย
นี่
ต่ำลงอีกนิด
เอาไว้ประมาณอกครับ
โอเคนั่นแหละถูกต้อง
แต่ผมก็ได้ด้านข้างเหมือนเดิม
เอานี่
เดี๋ยว FC จะว่าถ่ายไม่เป็น ขอก่อนแป๊บนึงนะครับ
ค่อยๆหมุนไปนะครับ
ตัวเลขมี7
แป๊บหนึ่ง
767แล้วก็769 ตรงตัว50กับ52
ครับ
169ครับไม่ใช่7ครับ ใช่ไหม
7ครับ
7
769เนาะ
7เหรอ
767 769
769
ตัดเล่นเอานะครับ
เชือกเด้อพี่น้อง
ล่างคือ 50 กับ 20 ครับ
ครับ
767 769 50 และ
เลขเชือกอะไรนะครับ
20
เชือกผีครับ
เชือกเลขเชือกผี
ครับ
เชือกผีเชือกผูกนั่นแหละ
เชือกผูกเชือกผูก
ค่ะ
อ๋อ
เราจะพูดเต็มไม่ได้เนาะให้
ครับผม
FC พิจารณาฟังเอานะคะ
ใช่
FC
เชือกวิเศษ
เชือกวิเศษ
เออ
เลขเชือกวิเศษ
ผมไม่ขำตรงไหนครับว่า
เชือกผี
ตอนเลขปู่ถูกอะได้รถ พอเลขปู่ไม่ถูกอะรถคืน
อ่ะวันนี้ก็ขอให้
เลขเชือกวิเศษ
ศูนย์แหงมันมา
ถูกนะคะ
ครับผม นี่นะครับ
เลขนี้จะเป็นเลขเชือกวิเศษใช่ไหมโอปอ
เชือกวิเศษปู่นิคมครับ
เออ
เชือกวิเศษ
ปู่
วินิคม
ปู่
งวดที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เชือกเส้นใหม่นี่คืออันนี้งวดที่สองครับงวดแรกคือสามตัว
ครับ ครับ
ครับ
ได้ทั้งสามตัวสองตัวเลย
ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยโอ้น่าสนใจก็เลยไปครับไกลๆผมก็ไปนี่ครับ
767
ชัดเจนนะครับ
รอบครับชัดเจน
ชัดเจน
ถ้าถูกงวดนี้ถวายรถอีก ถ้าไม่ถูกก็
เอาคืน
รถคืน
เลขเชือกวิเศษ
เอาคืน
นิคม
นี่นะครับ เป็นตันเหลือตนแกเนาะ
ปวดโพเนาะ
โอเคขอบคุณ
ครับผมครับผม
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับแนวทาง
ครับผม
สำหรับแนวทาง